นี่คือ หิน แกะสลักหินตรัสรู้นะตำบลตรัสรู้ด้านหลังก็เป็น ต้นโพ นะอันนี้เรียกรัตนบัลลังก์ก็ได้ ของจริงจะมีหญ้าคาโสธยพราหมณ์ถวายหญ้าคาพุทธเจ้าก็น่าตรัสรู้ที่ โคนต้นโพภูริหญ้าคา บางคนเรียกว่าวัชระอาสน์ก็ได้สถานที่พุทธเจ้าน่าตรัสรู้ นี่ที่พุทธมณฑลของประเทศไทยเรา ด้านล่าง ก็ มีจารึก เป็นภาษาบาลี ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ ด้านบนก็เป็นกลีบบัวและด้านบนสุดก็รู้สึกจะเป็น ธรรมจักร เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยดูโทนต้นโพ ต้นนี้ต้นโพจริงๆเรียกอสัตตพฤกษ์นะชื่อต้นไม้จริงๆอสัตตพฤกษ์ แต่ว่าต้นโพเนี่ยแปลว่าสถานที่ตรัสรู้ก็เลยเรียกต้นโพต้นโพแปลว่าต้นไม้ที่ตรัสรู้ เป็นคำแปลแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็คือต้นอสัตตพฤกษ์ โพธิเนี่ยก็คือแปลว่าสถานที่ตรัสรู้ ต้นไม้ที่ตรัสรู้คือพระเจ้าตรัสรู้ที่ต้นไม้ชนิดนี้แหละ ความหมายเป็นอย่างนี้นะคือพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใต้ต้นไม้ชนิดนี้แหละ เนี่ย ต้นไม้แบบนี้แหละ คือเป็นที่ที่พระเจ้าตรัสรู้นี่โพ เพราะฉะนั้นชาวพุทธให้ความสำคัญกับต้นโพมากเป็นต้นโพเป็นสัญลักษณ์การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ให้ความเคารพนะอย่างสูง โดยเฉพาะชาวศรีลังกา ส่วน ทางนี้ก็คือ ทางออก ในทางออก อันนี้เราเข้ามาเมื่อกี้มาทางลัด ทางออกจริงทางเดินเข้ามาจริงคือเป็นอย่างนี้ ทางนี้แต่ที่เห็นในสภาพทรุดโทรมพอสมควรเพราะว่า น้ำท่วมต้องประมาณ1.5 เมตร ที่ต่ำๆก็2 เมตรก็เลยเละอย่างที่เห็น มีบางส่วนที่อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม กำลังบูรณะอยู่ใช้เวลาคาดว่าประมาณ 2-3 ปี จะเข้าสู่สภาพเดิม นี่คือทางออก